แหย่ไข่มดแดงพี่น้องเช้านี้แหย่ไข่มดแดงแต่เดิกแต่เช้าเบิ่งแม่มันเนี่ย เบิ่งไข่มันชูให้เบิ่งใกล้ๆ โอ้โหย สุดยอด สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คนเด้อ พบพ้อกันคือเก่าคือเดิมพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆ เนาะ มื้อนี้เฮาก็อยู่ที่เดิ่นเถียงนาเนาะพี่น้อง สิมาหาอาหารเช้าพี่น้องเอ้ย มาหาแหย่ไข่มดแดงแถวเดิ่นเถียงนาแหละเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องว่าสิได้พอก้อยพออุอยู่บ่เนาะ กะบ่หลายดอก แถวๆ เดิ่นเถียงนาเฮานี่แหละ มันก็จะมีฮังมดแดงอยู่ เพราะว่าถ้าบ่อนอื่นน่ะ คนอื่นเขาเจ้าก็แหย่ไปเบิดเลยนะ แถวเดิ่นเถียงเฮาเพิ่นก็มีคนอยู่ เพิ่นก็บ่กล้าเข้ามาแหย่ไปได้พี่น้อง บางเทื่อเพิ่นก็บ่เห็นคนเพิ่นก็เข้ามาแหย่ได้ ไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะ มื้อนี้ว่าสิได้บ่ ข้อยก็บ่ได้แหย่ไข่มดแดงแต่ดนแล้วแหละ แต่ก่อนก็ไปแหย่ดีอยู่แถวบ้าน ช่วงหลังมานี่บ่ค่อยได้ไปแล้ว ยากลูกแฮงบ่ค่อยได้ไปเนาะ มื้อนี้มานาพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปชมกันเลยบัดนี้ กะต่ากับไม้เฮาก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ เห็นบ่พี่น้อง ฮังมดแดงในกกหว้า ก็นี่เด้ฮังนะ อยู่ในนี่มีอยู่สองสามฮัง เดี๋ยวจะหาเลาะแหย่ไปทางไหนอีกเนาะ ไปไกลบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ใกล้ๆ แถวนี้แหละ นี่ ป่าไม้บางนี่มันจะเป็นซุ่มๆ อยู่ ฮังมดแดงมันจะหลายอยู่เนาะ ว่าแหย่แต่ไข่มัน แม่มัน เฮาก็ปล่อยไปต่อ ให้มันเป็นฮังต่อไปพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็สิมาแหย่นะพี่น้อง ใกล้ๆ แท้ๆ บ่มีมือกล้องพี่น้อง ก็แหย่เอาฮังสูงๆ ก่อน โอ้ เห็นอยู่บ่อันนี้เนาะ บังกกไม้แล้วโลด ไปใช้มันเป็นมือกล้องหั่นน่ะ ไปใช้ โอ้ แดงกบเลยเนาะเอ้ย โอ้ย จะโตดิ เป็นไงพี่น้องเอ้ย หลังแห้งบ่ได้แล้วเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ได้เนาะ ไข่หมูนี่ เนี่ย ให้ก่อน โอ๊ย อันกับหัวใหญ่ แดงครบ โอ๊ย อุ้ย ไข่เบ้งๆ เนื้อไข่มันว่า
พี่น้องป้องปาย
บ่ทันเบ่งคักปานใดเนาะ
ยังมีไข่น้อยอยู่
ไข่มันบ่ทันตื่นคักแน่เนาะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะ เดือน 3 ปลายๆ พวกนี้เฮาก็เดือน 3 ออกใหม่เนาะ ไปแหย่ฮังต่อไป แหย่อีกประมาณสองฮังก็ย่าแล้ว พอกินแล้วก็ย่า ฮังต่อไปพี่น้องนี่ ต้นพอกนี่ บ่เห็นปานใดเนาะ เดี๋ยวจะแหย่ให้เบิ่งเนาะ ภาพแหย่อาจจะบ่คักปานใด เพราะบ่มีมือกล้องนะพี่น้อง ตอนนี้เราก็จะมาสู่ฮังที่สี่พี่น้องเอ้ย
นี่ อันนี้
มันย่านมาจักหา
เอามา มา
โอ้ ฮังใหญ่ขนาดเลยฮัง
แซ่บ
โอ้ย
กินไป นี่ อ่ะ มา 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 <laughs> เอามา มา นี่มา <laughs> ย่าน บ่กิน
เฮ้ย เพิ่นว่าวะ
ฮะ
เฮ้ย เพิ่นว่าวะ
เออ อันนี้
คือบ่มีไข่เนาะ ฮังนี่เนาะ
แซ่บ อ่ะ อ่ะ เห็นปะ เห็นน้อยก็ฮู้จักย่านเฮ้ย
โอ้ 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 เหี่ยวไปแล้ว เหี่ยวไปแล้ว
อันนี้นี่ นี่ลูกนี่
เห็นบ่พี่น้อง
บ่กินเด้ นี่น้อย
บ่กินบ่
ย่าน
ย่านฮังมดแดง ไข่มดแดงฮะ
ย่านไข่มดแดง
เฮ้ย เราว่าบ่
เออ นี่ นี่ นี่นะ นี่ นี่
แหย่เพิ่นเนาะพี่น้อง
เบิ่งลูก
มีไข่อยู่กินเฮ็ดโอ้ลงมารถ แบบเนาะ
เอามามามาเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย จานคนหมดแดงครบมันจานคนยานก็ได้
บ่เอาได้เราอะจักเพียงอันนี้เรา
ให้ลูกแทงเบิ่งครบมึงนะกินนี่นะ แดงครบมึงนะ อ๋อแดงเลยว่ะแดงครบคนละ
เหี่ยวไปละ
เอาลูกไอ้ นี่มึงดู โอ้
ครบแล้วมันก็เหี่ยวใช่เด้
นี่ไข่
มีอยู่ หางตัวใหญ่ตัวน่ะหางตัวน้อยช่องหางน่ะบ่มี
เอาลูกเลย
ในกกอันน่ะบ่มีบ่ กกตุ่มกะค่ะ
ครบมันอยู่บ่ เด้อ ครบเด้อ
เออ อยู่แถวตำลุ่มนี่ละ แย่ค่ะมันแดกแล้วเขาก็มืออะไรพี่น้องเอ้ย โอ๊ย มันเป็นเท่าใด ถอยออกถอยเข่าอีกบ่ได้ไหนเด้อ เออ เออ เมื่อกี้เนี่ยมันหล่น ตัวนี้หางใหญ่อย่าชื่อมันอยากรวมๆ
โอ้ เป็นไง
เหี้ยขาวอยู่นะเมตัวนะฮะ เออหางใหญ่ตัวนะฮะไข่ลายได้ ตัวนี้แล้วแง่เธอหนึ่งแล้วเหรอวะ ทิ่มมาแล้วบ่ได้เอาแม่มันได้ตัวนี้นะ ใช่ โตไข่มันเหี่ยจะนอนกระห้ามขึ้นคือเก่าเนาะ <laughs> ถวยน้อยคุณแหละ มันครบแล้วก็ถังมันแห้งก็เหี่ยแล้วบ่ใจเย็นต้องใจเย็นเนาะ ถังคำแดงใจห้อนคือข่อยเลย บ่นั่นได้ ลงไปทางที่เราพี่น้องเอ้ย คนอื่นเขาสั่งเช้าค่อยๆ ลงทุกมิดทุกหยัง ข่อยละชุช้ำชุมักผู้ชัง พ่อบ่ต่ำ เอ้ย ลงมาก่อน ตอนนี้เขาก็สิมาเอาใบตอง เลือกใบตองออกก่อน ไปเบิ่งในกกตรงกลางแล้วก็สิมากวนแล้วก็เอาเมือเฮ็ดกินอยู่บ้านพุ้นนะพี่น้อง พ่อแม่กับพ่อมันก็เมือแล้ว แม่มันเขาก็ปล่อยให้มันขึ้นไปเฮ็ดฮังใหม่เนาะ เขาก็เอาแต่ไข่มัน ส่วนใหญ่ไอ้ตัวที่มันเป็นแม่มันคือไข่น้อยๆ นะพี่น้อง
นางนี่นะ
อย่ามาเด้ออีนางด็อก เจอของดีบ่บักด็อก แดงลุมไหน
ลูก เด้อ
ว้าว ถ้วยน้อยหนึ่งแล้ว เด้พี่น้อง ไข่มดแดง นี่ไข่มดแดงพี่น้อง เช้านี้แหย่ไข่มดแดงแต่เดิกแต่เช้า เบิ่งแม่มันเนี่ย เบิ่งไข่มันชูให้เบิ่งใกล้ๆ โอ้โหย สุดยอด ตอนนี้เขาก็สิมากวนก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง เห็นบ่ โอ้ย เข้าลงน้ำก่อน ครบแท้ๆ ใส่มุ้งขาด กวนแม่มันออกไปข้างไว้ คันมีแป้งใส่นี่สิคักอยู่เนาะ อย่ามาเด้อแถวนี้ที่เพราะว่าแถวนี้มดแดงได้พอใส่ ครบจะได้ลูก นี่สี่หังเนาะ หังเดียวมี หั่น แม่แดงหั่น
สิคบเจ้านางเลย
สิคบเจ้า ไปนั่งถ่ายไปโหลดบ่ เอาแม่มันขึ้นสู่ธรรมชาติก่อน เอาแป้งใส่มันยังคัก
แป้งใส่มันคิว
คิวไม่ได้แป้ง แป้งมันได้ มันแป้งเขากิน มันบ่แม่นแป้งเขาอะนะ เขาก็มาล้างน้ำ แต่ว่าบ่อยากคักปานใด ใส่ออกแป้งมัน มันเหี่ยแบบ นี่ได้เช้าทางลุ่มนะ เบิ่ง เบิ่ง ขาวจั๊วะเลย กิน
เห็นไหม กินเนาะ
เอาแม่ มันสิคบอีนาง บางคนก็จะแบบใจเย็นนะเนาะพี่น้อง ก็จะแบบ
อ่ะ กินนี่ อ่ะ กิน
คอยเคาะ เคาะ เคาะ
กินดู
อย่ามาลูก มันได้สิคบไปอยู่นำพ่อไป ไปไว้
มดแดงสิคบฮะ
พอดีจะพาไปซอยม่วงมากินส้ม ม่วงน้อย กกในสวน
อ่ะ อ่ะ นี่ ย่านได้บ่กินได้ไข่มดแดงฮะ
แม่นบ่
มันยังบ่ได้ชิม มันบ่ฮู้วะ
ยังบ่ฮู้รสชาติความแซ่บไหม บ่แล้ววะ เฮ้อ แล้ววะ กบอี
มดแดง แห่กบ คบมัน
คนละย่านไหม
กินบ่
ได้ ได้ ได้
ไอ้ทิมไม่ไหว
ให้กินเมื่อไหร่ยังบ่กิน บ่มีกระชอนนะเนาะ ถอกเอา
เออ บ่มักไข่มดแดงเนาะคนนี้ พอบีบใส่ปากบ่กิน
จักของแซ่บ เอาแม่มันไปปล่อยก่อน
ได้ปะอ่ะ
แม่ปล่อยมันกกไม้ก่อน ตกลงมาไก่กินเบิดแล้ว
เต็มมือเลย มาพี่ มา มาสิอุ้มมดแดงสิครบมา
ไปถ่าในเถียงผมไป เข้าไปเก็บ เดี๋ยวจะเข้าไปเก็บผักเก็บมา เอาอยู่บ่ เอาบ่ นี่ กินเล่นดิบๆ นี่มันจะแซ่บเลย ไข่มดแดง
เป็นแม่เป้งเลย
เป็นแม่เป้งแล้ว
นี่
นี่พี่น้อง ได้ดอกถั่วน้อยหนึ่ง เอากระต่ามาถอกเอาเด้ เดี๋ยวสิมันเหี่ยทิ้งหมดเลย ไปขอเอากระต่าก่อน เอ้ย ใจเอ้ย มันได้ครบ แม่มันหลายแท้ในกระต่านี่ก็ได้ ผ่าท้องมาเก็บเอาแม่มันก็ได้
แตกเบิดไปเลย
แตกเบิดเนาะ แตกเบิด แตกเบิด เด้พี่น้อง ไข่มดแดงเขาก็พอกินอยู่เนาะ บ่เต็มถ้วยซ้ำ แต่ก็เกือบเต็มเนาะ โอ้ มดแดงครบขนาด โอเคเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งกันเนาะ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของเรา พบพ้อคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สบายดี สวัสดีไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาเก็บเอาแม่มันออกอีกเนาะ เพราะว่ามันมีหลายอยู่ ไปแล้ว บ๊ายบาย